ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป
แหมเพลงนี้ฟังแล้วชื่นใจมากเลย พอเห็นหน้าพี่น้องนะครับ ไทยรวมกำลังตั้งมั่นถึงเวลาต้องรวมกำลังตั้งมั่นและท่านที่ยังอยู่ที่บ้าน นั่งอยู่หน้าจอทีวีออกมาเร็ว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  เดี๋ยวหมดเวลาบอกนะ เดี๋ยวผมด่าเพลิน อย่างนี้ครับวันนี้นี่ก่อนจะพูดถึงเรื่องอื่นเรื่องความรู้ต่างๆขอเรียนให้ทราบว่าขอด่า CNN หน่อยเถอะวันเนี้ย ไอ้สำนักข่าวต่างประเทศนี่มาโทษหาว่าเรา take side เป็นสีโน้นสีนี้เป็นพวกพรรคนั้นพรรคนี้ เลยบอกว่าคนอย่างกูนี่ไม่มีสี สีของกูมีสีเดียวคือไทยธงไทยทั้งนั้นสีเดียวไม่มีใครอีกแล้ว ไอ้ CNN น่ะเที่ยวไปด่ามาโทษว่าเรา take side หาว่าฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ทำไมจะต้องไปเป็นฝ่ายใคร เราเป็นคนไทย ไม่มีสีมีแต่พวกทั้งนั้นที่เป็นพวกไทย CNN you know goddamn fucking shit นะครับนี่ไอ้อีกคนหนึ่งเหมือนกัน ไอ้อัมสเตอร์ดัมเนี่ย ชื่อมันนี่ยังกับเมืองหลวงฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เนี่ยเขามีกษัตริย์เขาเทิดทูนเคารพกษัตริย์ไอ้บ้านี่ดันไปชื่อเขาบอกเขาจะเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงจากอัมสเตอร์ดัมแล้ว วันนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยเจ็บใจอยู่อย่างเดียว ไปเจอพรรคพวกที่เขาเป็นนักธุรกิจที่เขาลงทุน เขาก็บอกว่านี่ <coughs> ท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวง บอกหน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องขึ้นเป็น300 บาท ผมบอกว่ากูจะไปรู้เหรอ ไอ้300 บาทเนี่ยนะครับ มันเป็นแนวความคิดของรัฐบาล ไอ้รัฐบาลเกณฑ์น่ะไอ้สลูตู พี่น้องคงจำได้ เอาประชานิยมมาเกี่ยวพี่น้องแรงงานก็ไปดีใจเลือกมาเสร็จเรียบร้อย300 บาทนายจ้างบอกว่า300ก็300ไปไม่เห็นเป็นไรเลยผมก็ไปขึ้นราคาสินค้า สมมุติว่านายจ้างขายบะหมี่ ชามละ50 บาทเดี๋ยวก็ขึ้นไป70 บาท80 บาทอะไรก็ได้ แล้วคนงานกินอะไรล่ะครับคนงานก็ต้องกินไอ้80 บาทนั่นแหละไอ้300 บาทผลที่สุดไม่เหลือ พี่น้องรู้หรือเปล่าณเวลานี้ สถานประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กเลิกกิจการไปแล้วกว่าแสนโรง ใน100,000โรงนั้นถ้าโรงงานหนึ่งมีคน80คนเอา80คูณเข้าไป คนไทยตกงานเท่าไหร่พี่น้อง เท่านั้นยังไม่พอ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ บรรดาสถานประกอบการทั้งหลายเพื่อนผมเป็นญี่ปุ่นเป็นอังกฤษเป็นอเมริกันก็มีเยอะแยะ เขาย้ายสถานประกอบการไปตั้งโน่นครับในลาวครับลาวรวยแล้วไปตั้งเขมรเขมรรวยแล้วไปตั้งที่พม่าพม่ารวยแล้วไทยเลวลงไม่ใช่รวยแล้ว แล้วอย่างนี้จะมีอะไรเหลือแถม ไอ้นักการเมืองหน้าด้านโก้บังคับอีกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปรายงานนะว่าโรงงานปิดเท่าไหร่คนงานตกงานเท่าไหร่ บรรดาข้าราชการระดับสูงก็สั่งลูกน้องอย่ารายงานนะไอ้ลูกน้องก็ขันปากเกายิกยิกยิกกูอยากรายงานเหลือเกิน แต่ไม่ให้รายงานก็ไม่รู้จะทำยังไง ไอ้ตัวผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่กล้า ผลที่สุด เราก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเราทำไมต้องใช้ของแพงต้องจนอยู่ขนาดนี้ผมเนี่ยไม่อยากเข้าตลาดราชวัตรอีกเลยขนาดนี้บอกกันตรงๆอย่างที่เล่าให้ฟังคราวที่แล้วแม่ค้าแต่ละคนมาบ่นอย่างนี้อย่างนี้ นะครับแล้วคราวนี้ผมเข้าไปผมจะทำยังไงเนี่ย ไปตอบเขายังไงตอบไม่ได้แล้วไม่มีใครช่วยเราแล้วเมื่อกี้นี้อาจารย์ทวีแกพูดจนผมไข่ดันบวม เนี่ยยิ่งไอ้ สามมวยขายก๋วยเตี๋ยวร้านไอ้ หน้าตลาดเนี่ยนะครับในทางขึ้นตลาดเนี่ยเย็นตาโฟอร่อยเนี่ยแกถามทุกวันด้วยทีว่าเนี่ยท่านจะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างบอกไม่รู้เป็นไงก็ใจเย็นๆนะเดี๋ยวของดีมันก็เกิดเองเดี๋ยวแกจะไทยแล้วเมื่อไหร่มันจะดี ผมจะไปตอบได้ไงผมก็บอกชีวิตผมสับสนเหมือนกันไม่รู้จะดีเมื่อไหร่ แต่บอกให้รู้ว่าขณะนี้เนี่ยเงิน300 บาทที่ขึ้นไปเนี่ยมันไม่คุ้มกับค่าแรงแล้ว เราอดอยากอีกแล้วเราแย่อยู่แล้วขณะนี้ทำไมเราจะต้องไปติดตามจะต้องไปรับใช้จะต้องไปดูแล ไอ้พวกที่มันหมดอำนาจ ไอ้พวกที่เป็นคนกลายเป็นของเก๊ไปแล้ว พี่น้อง ที่เป็นข้าราชการที่นั่งอยู่หน้าทีวีขณะนี้ ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเถอะครับมันสั่งคุณไม่ได้แล้วยิ่งไอ้กระทรวงที่ผมอยู่เนี่ยนะกระทรวงแรงงานเนี่ย ไอ้รัฐมนตรีสรู้ตู้ไปแล้ว ศาลก็ตัดสินแล้ว ว่ามันมีความผิดเพราะนั้นมันพ้นมันยังเดือดบอกว่าคราวนั้นเนี่ยมันเป็นรองนายกคราวนี้เป็นรัฐมนตรีแรงงาน รัฐมนตรีแรงงานแน่จริงนะไอ้ปลัดกระทรวงนะ ไอ้อธิบดีในกระทรวงแรงงานนะเดี๋ยวเจอกัน ถ้าแน่จริง บอกมาเลยถ้าเบิกเงินนะมันเบิกเงินไปใช้นะไอ้อดีตรัฐมนตรีเกเนี่ย เบิกเงินไปใช้เมื่อไหร่ ผมจะร้อง ว่าเอาเงินหลวงไปใช้ส่วนตัวไปใช้ได้โดยไม่มีอำนาจใช้ นี่ก็ตำรวจเต็มกระทรวงแรงงานถามว่าไอ้ตำรวจพวกเนี้ยเอาเงินจากไหนมาใช้วะ มาอยู่ในกระทรวงแรงงาน มาใช้ไฟใช้น้ำ งบประมาณค่านี้ใครจ่ายถ้ากระทรวงแรงงานเป็นคนจ่ายผิด เพราะไม่มีสิทธิ์ใช้งบประมาณกับคนพวกนี้ตำรวจมีงบของตัวเองทำไมไม่ใช้ ยอมไม่ได้ พี่น้องจะเห็นว่าทุกวันนี้นะครับ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานกำลังกลุ้มใจเรื่องการใช้เงินเหล่านี้หมด เงินทองไม่มีเหลือ เงินทองไม่มีใช้ใช้เงินไปเดี๋ยวก็ผิดประเภทนะครับไอ้บางปลัดบางกระทรวงก็บอกว่าแหมเราต้องทำนะเราต้องทำเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเราต้องทำงาน ไอ้งานมางานอะไรเขาเองวะถามจริงเหรอไอ้นายกเหรอ ไปแล้ว แถมตอนนี้มีคนรักษาการนายก คนรักษาการนายกก็บอกว่าโอ้ยยังต้องรักษาการนายกอยู่มีคนมาพูดกับผมบอกพี่ มันอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเรามันก็บอกพี่เห็นไหมนายกเขารักษาการได้แต่งตัวหล่อรูปหล่อโอ้โหงามเพลงเลยเดินไปไหนก็เดินไปบอกพอท่านกำนันไปตามหาบอกขอคุยด้วยหน่อยเปิดเตลิดเปิดเปิงไปไหนไม่รู้ แล้วคุยว่าแต่งตัวงามรูปหล่อทำงานเฮ้ยกำนันกูเก่งกว่ามึง คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเว้ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้พี่น้องจะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไปอีก6 เดือนผ่านไปไวมันโกหก ทุกคนเหน็ดเหนื่อยแต่ทุกคนสู้สู้เพื่อใครครับสู้เพื่อประเทศนะไม่ได้สู้เพื่อประโยชน์ของตัวเองเลย แต่ไอ้พวกนั้นมันสู้เพื่อประโยชน์ตัวเองครับ ขอเงินตลอดเอะอะเงินมาเงินมาเงินมา ไอ้พวกที่มันเป็นรักษาการที่มันอ้างว่ามันรักษาการอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ถามจริงๆครับจะหวงเงินไปถึงไหนวะ มีเงินมากกว่าพวกกูเยอะแยะ พวกกูเนี่ยจนนะแต่สู้เว้ย เอาอย่างนี้ คนจนแต่รวยน้ำใจ ถามที่ไอ้พวกที่ยังอยากรักษาการเป็นรัฐมนตรีอะไรต่ออะไรเนี่ยไปไม่ได้หรอกมันใครไปไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายมึงไม่มีตังค์ไม่ยอมเสียตังค์มาเอาตังค์ที่กูนี่กูให้คนละบาทไปใส่ปาก ห่วงเงินเหลือเกินตายไปเอาไปไม่ได้เงินใส่บาทปากไอ้บาทนึงใส่ปากมึงยังไปไม่ได้เลยเอาไปไม่ได้ แทนที่จะนึกถึงประเทศชาติกลับนึกถึงแต่ตัวเอง แล้วใครจะมาช่วยได้ขณะนี้ทุกวันต้องยากจนลงทุกวันนะครับคนงานตกงานไม่พอนะครับการบินไทย ส่งพวกตัวเองเข้าไปบริหาร เป็นไงครับ ขาดทุนไปที่กี่หมื่นล้านเนี่ยจากกำไรปีละ 3,000 4,000 ล้านตกขาดทุนไป 2-3 หมื่นล้าน การบินไทยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแล้วนะ เขาจะเปลี่ยนในคำขวัญของเราว่ารักคุณเท่าฟ้าเนี่ย การบินไทยเขาเปลี่ยนเป็นขาดทุนเท่าฟ้า นับตั้งแต่พรุ่งนี้ที่ท่านกำนันนัด นะครับตอนบ่ายอย่าลืมไปกันนะใครมีอำนาจช่วยกันนะ ต้องมีการประชุม ต้องสู้เพื่อประเทศชาติ เรารักชาติของเราเราไม่ได้รักใครต่อไอ้ตัวเรารักของเราไม่ใช่ไปรักเงินรักไอ้โจรที่ไหนเราไม่เกี่ยวเราไม่รู้หรอกครับ พวกเรามานี่ไทยรวมกำลังตั้งมั่น ทุกคนออกมาพี่น้องที่อยู่ในบ้านออกมาเถอะครับตอนนี้มาช่วยกันดูหน่อยดูแลประเทศประเทศยังเป็นของเราอยู่ไม่ใช่ของคนอื่น เวลาออกมานี่พวกเราเป็นยังไงทุกคนออกมาเป็นไงครับออกมา ร้องเพลงสามัคคีชุมนุม เราต่างมาชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมานโอ้ยมีความสุข ไม่เหมือนไอ้พวกอื่นที่มันอยู่ตรงแถวแถวโน้น อยู่แถวโน้นมันร้องเพลงอะไรครับ เจ้าทุยอยู่ไหน ได้ยินไหมใครมากูกู เรียกธรรมดาไม่ได้ต้องเรียกกันให้มานะครับฝ่าย พี่น้องทุกคนที่รักที่อยู่ที่นี่นะครับเราต่อสู้กันมานานละ เราเหลือเวลาอีก เยอะแยะที่จะสู้เพื่อประเทศชาติ การที่คนของเราเนี่ย ถูกเขากลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลาเรายังอดทนอยู่ได้ นี่เพราะความหนักแน่นความมีใจเป็นใจเดียวกัน ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ พี่น้องที่อยู่หน้าจอทีวีนักรบหน้าจอออกมาช่วยกันรบ ออกมาช่วยกันก่อสร้างประเทศใหม่ ประเทศเราก็กลับไปเจริญเหมือนเดิม เราไม่ต้องเจอกับไอ้พวกเก้พวกนี้นะครับไอ้สลูตู้พวกนี้ไม่ต้องเจอ ไม่ต้องเจอไอ้พวก ใครคงจำได้ไม่ต้องเจอใครครับ SKB SKB สากกระเบือ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พวกเราคงจะต้องมีงานหนักขึ้น นะครับเราจะพึ่งใครก็คงพึ่งลำบาก เพราะทุกคนเขาก็ต้องมีหลักเกณฑ์ของเขาเราจะไปคิดว่ารอพึ่งแต่เขาอย่างเดียวคงไม่ได้ ครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับอัตตาหิอัตโนนาโถ พึ่งใครไม่ได้กูพึ่งตัวเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เราต้องผนึกกำลังกันให้แน่น เราต้องชวนญาติพี่น้องออกมา ผมขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายออกมาข้าราชการทุกคน นะครับออกมาเถอะ ไม่ต้องไปกลัวหรอกบรรดาข้าราชการผู้ใหญ่ที่มันไม่เข้าใจน่ะ มันอยากจะไปเป็นทาสเขาก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวเราออกมาแล้วเราก็จะได้มีสิทธิ์มีเสียง ได้รับการต่อสู้เพื่อสิทธิของเราสามารถตั้งสหภาพแรงงานข้าราชการได้ เป็นกำลังในการต่อต้าน อธิบดีบางคนนี่เวลาม็อบนะเวลาพวกเราไปเดินชุมนุมคนไปผ่านหน้ากระทรวงทำท่าเข้ากระทรวงมีการคุยอีกนะเฮ้ยให้มันเข้ามาเลยแล้วปิดประตูตีแม่งเลย มาถ้ากูรู้วันนั้นกูล่อมึงก่อนแล้ว ไม่จริงหรอกครับมันดีแต่พูดอย่างนั้นแหละพอเห็นเราเห็นหน้าเรามันก็เปล่านะกูเปล่านะ แต่เวลาอยู่หน้าไอ้พวกไอ้รัฐมนตรีเฮงซวยทั้งหลายอุ้ยสู้มันครับท่านสู้มันเลย เมื่อเอาจริงป่ะเปล่าครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปหน่วยงานทุกกระทรวงพี่น้องข้าราชการทุกคน ออกมาเถอะ เสาร์อาทิตย์ก็ออกมามันไม่มีอำนาจแล้วไอ้พวกรัฐบาลสลูตู้มันไม่มีอำนาจมาขับไล่เราไม่มีอำนาจสอบสวนไม่มีอำนาจอะไรทั้งสิ้น ขอเพียงเราออกมาแสดงให้เห็นตามสิทธิของเราไม่ได้ทำผิดไม่ได้หนีงานเว้ย มานี่เพื่อแสดงสิทธิของเราเท่านั้น มานี่เพื่อสร้างประเทศชาติมาเพื่อบูรณะประเทศชาติที่มัน ทรุดโทรมลงทุกวันเนี่ยให้กลับมาคืนดีเหมือนเดิม ไอ้พวกเก่านะมันนึกว่ามันเอาเงินมาให้นะมันนึกว่าเงินของมันที่ไหนมันไม่ให้หรอก มันเอาเงินรัฐบาลเงินชาติไปให้ เราก็ไปหลงดีใจว่าโอ้ยเขาดีเขาดี นะครับ ไม่ดีแล้วครับ เอาเงินหลวงไปให้แล้วตัวมันก็มีเงินเยอะแยะต่อกอบโกยกันเข้าไป เหมือนอย่างไอ้ที่ผมบอกนั่นแหละสายการบินน่ะบริหารจนพินาศ แล้วไปดูสิไอ้สายการบินของมันนะครับแหมขึ้นหน้ามาก่อนเลยสมัยผมรับราชการนี่ไอ้สายการบินหานี่ต้องเขาเรียกอะไร ใครจะเข้าจะออกต้องตรวจบัตรก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนสายการบินแห่งชาติเนี่ยซ้ำไป ผมไม่เคยใช้ไอ้สายการบินหานี่เลยจริงๆ แล้วไปดูนะครับ แหมค่าตั๋วเท่านั้น5 บาท9 บาท10 บาทอะไรก็ไม่รู้พอเสร็จเรียบร้อยอ้าวติดต่อได้นะพอติดต่อมันถามมีกระเป๋าบอกมีกระเป๋าคิดอีก20อะไรเงี้ย อ้าวโทรศัพท์กดเดี๋ยวคุณกด1นะคะเดี๋ยวพูดกันตรงนั้นกด2พูดกดไปเถอะทุกๆนาทีขึ้นนาที3 บาท5 บาท3 บาท5 บาท สรุปแล้วกว่าจะซื้อตั๋วได้ เท่ากันน่ะใครซื้อสายการบินแห่งชาติ แล้วตอนนี้จะมาทำอะไรรถไฟความเร็วสูง ไอ้บ้าเอ้ยมีไอ้แก่โง่ที่ไหนก็ไม่รู้ดันมาพูดได้ว่าโอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูงอยากจะได้สักวัน ถามว่ามึงได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูงแล้วมีตังจ่ายค่าตั๋วหรือเปล่าแม้ในชีวิตก็จ่ายสักครั้งหนึ่ง โอ้โหชีวิตมึงมีความสุขเลยไอ้เฒ่า ผมเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งเหล่านี้มาเยอะนะครับจนบัดนี้แล้วเนี่ยผมก็ถึงที่อยากจะเชิญชวนว่าน้องๆที่อยู่ในกระทรวงทุกกระทรวงนะครับที่เป็นข้าราชการช่วยกันเถอะออกมาเถอะถึงเวลาเราต้อง เรียกสิทธิ์ของเราคืนมาไม่ใช่เขาจิกหัวใช้ มีอย่างเลยเรียกมาจะใช้จะเอาอะไรก็ชี้มือชี้ตีนไปแล้วก็ตามไปทำตามครับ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  ไม่ใช่พวกเราครับ เนี่ยพวกน้องๆนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยหลายคนนะครับ สู้ชีวิตมาทั้งนั้นน่ะ บอกกันตรงๆว่าเฮ้ยไอ้พวกประหลาดไอ้พวกที่เดียไม่ต้องชะเง้อมองดูมึงไม่เห็นก็ไปถ่ายให้เห็นไอ้บ้า เพราะฉะนั้น นะครับ โอเคครับมันก็ไกลเวลาแล้วขอให้พี่น้องทุกคนนะครับท่านที่อยู่ในบ้านถึงแม้จะไม่ใช่ ข้าราชการก็ออกมาช่วยกัน ยิ่งข้าราชการยิ่งออกมาช่วยกันถ้าข้าราชการออกมาเนี่ยนะครับทุกคนก็จะมองว่ากระทรวงนั้นดีกระทรวงนี้ดีผมเนี่ยกำลังจะบอกว่าต่อไปนี้นะ จะขอให้สำนักงานกพ.เนี่ย ในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงของพวกข้าราชการพลเรือนทั้งหลายได้แสดงสิทธิอำนาจอะไรสักอย่างออกมาให้เห็นหน่อย มี activity บ้าง และใครที่เป็นประธานชมรมปลัดกระทรวง ออกมาเลยแสดงออกมาเลยทำหนังสือชมรมปลัดกระทรวงมาแจ้งให้รู้เลยแจ้งไปที่สวก็ได้เพราะเขายังมีอำนาจอยู่ บอกเลยเนี่ยเราไม่พอใจอย่างเงี้ยเราพอใจอย่างเงี้ย สิ่งที่ถูกที่ต้องเราเดินอยู่บนสิ่งถูกต้องกูไม่ใช่ควายไม่ใช่มันนำกูง่ายๆกูทำในสิ่งที่ถูกต้องกูไม่มีสี กูเป็นคนไทย ครับ บอกให้มันเห็นแค่นี้บอกให้มันรู้แค่นี้แล้วก็จะได้มี activity อื่นผมถึงได้บอกว่าขนาดนี้ในปลัดกระทรวงผม ปลื้มใจ นะฮะปลื้มใจกับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านคิดดีท่านคิดถูก ท่านยืนอยู่บนหลักการเพราะฉะนั้นจงมีหลักการของตัวเองนะครับไม่ใช่ไปหลักเกิน แล้วก็จะได้หลีกเลี่ยงหลีกพ้นขับไล่ไอ้รัฐบาล SKB สากกะเบือออกไปให้พ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้เรามีหลายท่านค่ะ จึงขอแทรกประกาศสั้นๆนะคะ ตอนนี้ในโลกออนไลน์ก็พูดถึงเรื่องบทสรุปของ